ค่ะ
ครับ
สวัสดีท่านอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
มาพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่หลายๆท่านนะคะรอคอยแล้วก็ฝากคำถามไว้เยอะมากกับถามตอบปัญหาสุขภาพกับอาจารย์นายแพทย์เปี่ยมโชคชริดาพงศ์ค่ะ เรามาเริ่มต้นคำถามแรกกันเลยนะคะ อาจารย์คะคำถามแรกก็คือว่า มีลูกค้าอายุ 40 ปีค่ะ น้ำหนัก 45 สูง 150 ค่ะอาจารย์ มีปัญหาป่วยเรื้อรังมานานค่ะ 10 ปีแล้ว จะมีอาการเพลียตอนช่วง 10 โมงเช้าอะค่ะ ตรวจสุขภาพแล้วปรากฏว่าเลือดจางไม่ใช่ทาลัสซีเมียนะคะ แล้วก็เป็นกระดูกทับเส้น อยากปรึกษาท่านอาจารย์ว่ากินโบต้าพีโบต้าพีพลัสคอลลาเจนค่ะ จะกินปริมาณเท่าไหร่ถึงจะเพียงพอคะ ตอนนี้เริ่มทานได้ประมาณ 2 อาทิตย์แล้วค่ะอาจารย์
เพลียตอน10 โมงเช้า
10 โมงเช้าค่ะ
อยากรู้จริงๆครับว่ากินข้าวเช้าตอนกี่โมง
อืม
ถ้าบอกว่ากินข้าวเช้าตอน9 โมงและเพลียตอน10 โมงเช้าเนี่ยอันนี้ก็แสดงว่าร่างกายยังไม่เข้าที่
อ๋อค่ะ
เพราะนั้นถ้าเป็นผมนะเขามีทั้งเขาเมื่อกี้เขามีคอลลาเจน
คอลลาเจน โบต้าพ
มีโปรีตีน
ค่ะโปรตีน แล้วก็ตัว plus ค่ะ
ตัว plus
ค่ะ
ก็ น้ำหนักแค่40
ค่ะ 45
เพราะนั้นก็เริ่มต้นที่คอลลาเจนตอนเช้าช้อนหนึ่ง
ค่ะ
นะครับหรือจะแบ่งครึ่งช้อนเช้าเย็นก็ได้
ค่ะ
แล้วก็โปรตีนกับ plus เนี่ยอย่างละ1ตอนเช้าและอย่างละ1ตอนเที่ยง
อืม
ทีนี้ มีสิ่งที่บอกเมื่อกี้ที่ผมเห็นอยู่ก็คือเรื่องอาการอ่อนเพลียตอน10 โมง
ค่ะ
อันนี้อยากให้ใช้ตัวโปรลีนน้ำที่ทางนี้เขาเรียกว่าน้ำหยด
น้ำหยดค่ะ
เช้าสัก3หยดดู
ค่ะ
เช้า3หยดผสมน้ำเช้า3หยดครั้งเดียวนะครับผสมน้ำสัก1แก้วทาน ตอน9 โมงนี่แหละครับหรือตอนเช้าที่กินอาหารเสริมก็ได้แล้วก็แจ้งเรามาอีกทีครับว่าหลังจากทานทำอย่างนี้สัก1สัปดาห์แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ